สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียว วันที่ห้าเดือนสิบปีหกแปดนะครับผม หวยฮานอยสูตรเม็ดเดียว เมื่อวานนี้ผมไม่ได้ลงนะ เมื่อวานนี้หยุดเนาะ ตัวเลขก็ยังเหมือนเดิมนะทุกคนนะไหลเจ็ดเหมือนเดิม เจ็ดก็มาทุกวันเลย ถ้าใครเอาย้อนหลังไปจับนะก็ เอ่อ ใครเอาย้อนหลังของผมไปจับนะ ก็มาอยู่นะเป็นเลขหกนะ อืม เป็นรอบ วี ไอ พี หกศูนย์ ถ้าเอาย้อนหลังไปจับนะ เดี๋ยวเรามาดูของวันนี้นะครับผม วันนี้ วันที่ห้าเนาะ มัน มันมีสองตัวนะทุกคน มันมีเลขเจ็ดกับเลขสี่เนี่ยไหลทุกวันเลย สี่กับเจ็ดเนี่ย เอาตัวไหนดี เอาตัวไหนดีเอ่ย สี่กับเจ็ด ถ้าจะ ถ้า ถ้าจะเอาสี่นะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นปกติกับพิเศษ ถ้าจะเอาเจ็ดน่าจะเป็นปกติกับ V นะ แต่ว่าเลขเจ็ดนี่ก็มาทุกวันเลยเนาะ อืม สี่ก็มาบ่อย เจ็ดก็มา เอา เอาเจ็ดละกันมา เอาเจ็ดละกันนะ ขอให้มานะ อย่าหลุดนะ ก็เห็นมาทุกวันนะ อ่า ขอให้มา ขอให้มา อ่ะ เจ็ดสี่ เจ็ดสาม เจ็ดสอง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดศูนย์ เจ็ด เจ็ดเก้าเนาะ เจ็ดห้า แล้วก็เจ็ด อะไร เจ็ดแปด ไม่มีแต่เจ็ดหกนะทุกคนนะ เจ็ดหกกับเจ็ดเจ็ด ก็เห็นไหลมาทุกวัน วันนี้จะไหลอีกไหม ขอให้ไหลอีกนะ ถ้า ถ้าไม่ไหลมาผมก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยจริงๆนะครับนะ ก็อย่างที่เห็นนะก็ ก็อย่างที่เห็นนะทุกคนนะ เจ็ดมาทุกวัน นะ ลองดูนะ อ่า ปกติก็เผื่อๆไว้แล้ว อ่า พิเศษก็เผื่อๆไว้แล้วกันนะ เน้นปกติกับ V ตัวเน้น ตัวเน้นครับผมเจ็ดสาม เจ็ดสอง เจ็ดหนึ่ง แล้วก็เจ็ดศูนย์นะครับผมสำหรับฮานอยสูตรเม็ดเดียวก็จบไปแล้ว ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ